ซุปตาของเรามาแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะเฮีย
ครับผม
ค่ะ
FC ตามมาแล้ว
ตามมาแล้ว FC มาแล้วนะคะ
ตามมาแล้ว
ค่ะ ต้อนรับลูกสาวนะคะ ย่าดีใจมากเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว จอดตรงนั้นได้ไหมเข้าตรงนั้นนะคะ
ก็ถอยซ้อนได้
ถ้าตรงนั้นนะเนาะเพราะลูกไปตรงนั้น
เพราะเขาน้องออกก่อนถอยซ้อนได้
ค่ะ นี่นะ ไปจอดเนาะ
โอ้ พ่อที่เนี่ยถอยซ้อนได้เพราะนี่เขาไม่ได้ออกง่ายหรอกเพราะน้องต้องกลับก่อนอยู่แล้ว
เออ สงสัยจะออกก่อนนะคะ
ไม่ใช่
ฮะ
เขาไม่ให้รถอื่นเข้ามาเลย
จะค่ะก็ค่ะ
คุณนิว
คุณนิว นี่นะคะ
ต่อจากรถสอสุพรรณดีกว่าอันนี้มันไกลอ่ะ
ต่อได้ออกก่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาไม่ไปไหนนี่
ลูกสาวจะเดินไกลนะคะมาแล้วนะคะ น้องต้นข้าวนะคะ
เนี่ยต่อนี่แหละ
ได้ไหม
ต่อนี่แหละว่าที่ผม
เข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
นี่แหละตรงนี้ดีแล้ว
เหรอต่อตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่ารถสุพรรณเขาก็เลิกรู้แหละ
เขาไม่ออกไปง่ายอะ ค่ะ น่าจะเข้านี่อะ ค่ะ
ต่อก็ได้ต่อนั่นแหละจะได้ออกง่ายต่อหัวชนกันไปเลย
ได้ถอยหลังเข้าอันนี้หรือว่าพี่จะต่อ ถ้าตอนนี้ได้
ต่อไปเลย
จะเข้ารูนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้กลับ
เหรอ ค่ะมาแล้วค่ะ
โอเคคือ 100 กอง
นี่นะคะ
จ้า
น้องนั่งตรงไหนเอ่ยน้องลงฝั่งไหน น้องลงฝั่งโน้นเหรอคะ
นี่ไล่อยู่ฝั่ง
จ้า มากับคุณย่า มากับคุณย่า อ๋อยัง ค่ะยังอยู่ข้างในอยู่นะ
คุณพ่อ มาเจอน้องก่อน
มาเจอน้องก่อน สวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนิวนะคะ
ถ่ายรูปน้องแป๊บนึงนะคะคุณพ่อมาเร็วๆ
<laughs> มาแล้วเจ้าภาพหลักนะคะ นี่นะคะขอบคุณค่ะนะคะ
อยู่ไง
อาจารย์สวัสดีครับ
มีคนปลื้มสุดๆเลยคือคนนี้
สวัสดีค่ะ
เราก็อยากให้ โอ้ คุณพ่ออยู่นี่เลยค่ะ โอ้ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดี ดูแต่ในทีวี
ขอกอดสักทีได้ไหม
โอ้ยน่ารักมากเลย นะคะน่ารักมากเลย
พ่อหน่อยนะคะ พ่อ
เจ้าภาพ
อาจารย์เชิญด้วยกันค่ะ คุณยาย
ยายด้วยยายด้วยจ้ะ
มาเร็ว
ดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนะคะ
หนึ่งสอง ขอหัวใจหน่อยนะคะ
น่ารักมากเลย
มันมาแบบเซอร์ไพรส์สุด
นี่ค่ะคุณย่า คุณย่าคะแม่จันหอมโทรหาเมื่อเช้าค่ะลูกสาว
หนูว่าปลื้มมากเลยอ่ะ
เชียงรายค่ะ ค่ะแม่หอมแม่จันหอมที่โทรหาแล้วโทรศัพท์มันรับไม่ได้ที่วันนั้นครูโทรกลับไป เก็บผักอยู่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
น่ารัก
มาเดี๋ยวหนูให้
จะมากับแฟนค่ะย่ามากับแฟน นะคะ นี่นะคะลูกค้า น่ารักมากเลยนะคะ เห็นตัวจริงแล้วตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวนะคะค่ะ แม่แม่ FC นะคะ ย่ามาด้วยย่ามาด้วยเอ็นหอมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะรอแป๊บก่อนนะคะให้แม่แม่เพิ่นก่อนนะคะ